สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์นาะคะเนาะคุณยายสองเจ็ดศูนย์ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าผีผู้บ่าวมาหามาบอกเลขสามโตวมือใหม่มากคุณยายสองเจ็ดศูนย์ฝันอีก ฝันว่าปู่พญานาคมาหา โตทอคน ตาบักไงหนึ่งคุณยายว่ามาบอกเลขสามโตวตรงกับเลขผีผู้บ่าวอีก แต่ว่าสลับตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะสิเป็นเลขตัวใดกับไปฟังกับคุณยายพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะกับไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ มื้อนี้เปลี่ยนหม่องนั่งเนาะคุณยายเนาะ
เปลี่ยนตัว
<laughs>
ยุ่งหลายอยู่หั่นเลยยุ่งมันหลาย
เปลี่ยนมุม โอ้ยุ่งหลายเนาะ
อืม คันฝันเห็นงูใหญ่ว่ามันสู้ใหญ่แท้ฝันเห็นงูใหญ่เฮ้ยใหญ่งูอิหยังใหญ่ซ้ำคนกอดก็บ่ฮู้
ฝันเห็นงูใหญ่งวดนี่
อืมงวด
โอ้ครับครับครับ
โอ้ยยาแมวขึ้นมาเลขสิเข้าเลขเจ้าสิเข้าบ่ออกว่ะเจ้า
ครับ
อืม
ฝันเห็นงูใหญ่พุ่น
อืม
ตัวหกห้าหนึ่งเนาะตัวแรกบาดเขามาบอกสี่สี่เจ็ดหมอหมอหนึ่งพันมาผู้บ่าวสองคนเพิ่นมาว่าบ่แม่นว่ามันสิออก
ตัว
อันห้าหกหนึ่งมันว่ามันก็ตัวเดียวกัน
อืม
อืม
เนาะ
มันสลับกันบ่คุณยาย
สลับสลับหมอง
มันสลับกัน อืมมันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ให้ให้ยายว่าอืมอีหลี
หกหาหนึ่งแล้วมันมาบอกหก
ห้าหกหนึ่ง
อืมมาบอกหาหกหนึ่ง
อืม มันก็ตัวเดียวกัน
แมนแต่เราสลับหมอง
อืมมันสลับกันซื่อๆ
แมน
อืม
ครับ
บาดมันบอก จักแม่นลางมันหยังสี่เจ็ดตัวเดียว
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดก็เห็นตารางแล้วคันตัวเดียว
ครับ
ลางบ่ลางก็คูณไว้แล้วเนาะ
ครับแม่นกันไว้เนาะครับคุณยาย
อืม มันกันไว้แล้ว
ครับ
โอ้ยยายว่าแม่นๆแล้ว
งูใหญ่ซ้ำคนบ่คะยาย
เฮ้ยซ้ำคนตาโตอีหยังเฮ้ย
อืม ตาบักใหญ่
มันมันว่า มันบอกเป็นเด้มันถึงบ่บอกดิมันว่าอย่าย่านอย่าย่านมาให้โชคมันว่า
งูนี่บ่คะ
งูนั่นว่า อืม
อืม
บ่ต้องย่านเด้อบ่ต้องย่านเด้อบาดเพิ่นก็เลื่อยตามตามคันแท่น่ะ
เลื่อยกลับ
เลื่อย อืม
ด้วยเขาป่าเขาหยังไปสั่นบ่คุณยาย
อืมเลื่อยลงไปทง
ครับ
บ่เข้าป่า
โอ้เขาทุ่งนา
อืมไปคันแท่นำคันแท่
โอ
อื้
ครับ
อืม
ม
เออไง
อืม
ในซ้ำคน
โอ้ยว่าว่าว่าแม่นเพิ่นนี่เด้อ
หึ ซ้ำซ้ำใดโอ้โอ้โอ้อัน
เขียวเหงา
อืม
ปูนี่บ่ครับ
ๆปูนี่
ปู่เจ้าที่นี่
นี่ปูเจ้าที่
แลบลิ้นแลบแลบแลบ
ค่ะเนาะอืม
ลิ้นเพิ่นโอ้ยลิ้นแลบลิ้นใส่
แลบดินใส่เลย
อืม
ปู่พญานาคเนาะคุณยายเนาะ
แม่นย่านว่าแม่นเลย
อืม
ปู่ศรีสุทโธเฮานี่เนาะครับผมครับผม
อืม แม่นแม่น ย่านย่านเขาอยู่ม่วน
อืม
อืม
เข้าคักๆแล้วเนาะครับเนาะ
อืม ย้านเข้าอยู่
ตาบักใหญ่หนึ่ง
ใหญ่เท่ากำปั้น
โอ
ตาใหญ่ส่ำกำปั้น
้
อืม
โอ้ก็สิเป็นพญานาคแล้วเนาะคุณยายเนาะ
พญานาคเขียวหย่องๆอยู่
อืม โอ้ตัวสีเขียว
เขียว
พญานาคพญานาค
ว่าเพิ่นเพิ่
พญานาคแล้ว
ครับ
นคักๆ
ครับ
อืม
โอ้ว่ะ
เพิ่นมาให้โชคเนาะ
มา ให้โชคบ่ต้องย้านเพิ่นว่า
อืม
มาให้โชคเพิ่นว่า
เพิ่นก็บ่บอก
โชคเพิ่นบ่บอกเลข
แน่
อืม
บ่บอก
<laughs> ให้โชคแนวใดเนาะคือบ่บอกเลข
โชคคือสิแม่นตัว
ก็เลขตัวนี้ล่ะ
เพิ่น
เลขตัวเราได้นี่เนาะ
ตัวนี้ล่ะ นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ อืม
อืม
เลขสามตัวตัวใดกว่าคุณยาย
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
เออตัวหนึ่งนั่นก็ห้าหกหนึ่งมันตัวเดียวกัน
โอ้มันตัวเดียวกันสลับกันเนาะ
สลับกัน
ตัวอันพอเทืองมาเอานั่นก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ซื่อๆ หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
ครับผม
อันนั้นผีผู้บ่าวมาบอก
พอเที่ยวมา อืมน่ะ
อันนี้ปู่ปู่
ห้าหกหนึ่งเนี่ยผู้ใดมาบอกคะ
นี่
โอ
พญานาค
อื้ม
ปู่พญานาคเนาะ
ปู่พญานาคนี่ล่ะมาเข้าฝันเนาะ
อืมมาเข้าฝัน
ครับครับครับ
อืม
โอ๊ยขนคิงลุก
ครับ
อืมคนคิงลูกเลยนะคะเนาะ
อืมอืม
บัดนี้ตัว
สี่สี่เกตนั่นเพิ่นก็ผู้บ่าวนี่วะสี่เกตนำเด้อยายเพิ่นว่า
โอ้ผู้บ่าว
อืม
ผู้บ่าวสองคน
ครับ
อืม
ผี
ผู้บ่าวสองคน
สองคนซื้อสี่เกตนำ
ครับสี่เจ็ด
อืมเพิ่นว่า
ครับอืมก็สลับหน้าสลับหลังกันเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับมาแต่วัดอยู่บ่ครับคุณยาย
มาแต่ทางพุ่นล่ะ
โอ้มาแต่ทางปุ่นสนทางปุ่นเนาะครับเนาะ
อืม อืมมาแต่พุ่นล่ะ
มาแต่ทางวัด
ครับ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 ทางปุ่นแจวัดปุ่นล่ะ
อืมบ่มาทางอื่นมาแต่ทางพุ่นล่ะ
อืมมาแต่ทางวัด
อื ม
มาเกาะหัวคือเก่าบ่คะ
คือเก่า
อ๋อ
เพราะหัวของคุณยายเนาะครับเนาะ
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนนะ
มาเกาะหัว
หกแปด
บ้านเลขที่หกแปดก็กันไว้นำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าสิออกบ้านเลขที่ก็ได้เด้ครับหก
ยายของว่าจังไหนคะยายของ
แต่ของเพิ่นบ่ได้
เดี๋ยวเอาไปเสื่อง
บ่ได้เสี่ยงบ่ได้โทรให้เพิ่น
อ๋อ
อืมเพิ่นสิมาวันเสาร์
ว่าท่าน มาวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ
อืมครับครับ
อืม
ครับ
มาทุกเสาร์น่ะ
มามาทุกวันเสาร์เนาะคุณยายของครับ
ค่ะค่ะ
แต่งวดนี่ก็ถือว่าฝันดีคักครับคุณยาย
อันนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกเป็นจั่งใดดอกเลขเจ้ามันสิถูกสิเข้าก็บ่จักเพิ่นว่าอ้ยู่
โอ ยครับครับ
อืม
เพิ่นว่า
มันมักออกน้ำกลนเนาะค่ะเนาะ
มัก <laughs> เป็นหยังจั่งมักออกตามหลัง
แม่น
มักออกตามหลังมันสิได้เงินบ่
แม่น
ออกน้ำ
จั่ง
อยู่ครับ
กลนน้ำหลัง
ว่ายายจ่มอยู่อือ
งวดว่างหันกะอีหยังก่อนเนาะคุณยายให้
อืม อืม อืมทั้งสามตัว
แม่น
เฮ้ยออกจั่งซี้มันบ่มีเงินเด้อว่ะ
ออกน้ำกลนเนาะ
อืมออกตามหลัง มันต้องออกบ่แม่นดอกยายว่ามันออกเปลี่ยนมื้อบัดนี้มันสิออกตรงเด้อสิบอก
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
อืมวันที่หนึ่งนี่
งวด งวดนี้ล่ะเนาะครับเนาะ
งวดนี้ล่ะ
วันที่หนึ่ง
ว่าหันมันผิด
แม่น
มันเคลื่อน
มันเคลื่อนเนาะค่ะ
อืม
อืม
เนาะ
ยายเลาก็ว่าเลขเจ้ามันถูกอยู่มันเคลื่อนมัน มันก็บ่ถูกดอก
ค่ะ
เราว่ามันเคลื่อน
อืม
เพราะว่ามันออกวันที่สิบเจ็ดแล้วว่ายายของ
โอ
โอ้
อื้ม
มันบ่แม่น
แม่นแล้วเว้าแม่นนี่
แม่นๆมันบ่แม่นวันที่สิบหก
มันออกไม่ตรงวันมันเลยเคลื่อนมันมันมันโอ้มันบ่แม่นวันที่สิบหก
อืม มันบ่แม่นวันที่สิบหก มันออกวันที่สิบเจ็ดอืม
อืมแม่นอยู่
มันเคลื่อน
มันเคลื่อนอ๋อ
คลาดเคลื่อนแล้ววะอืม
ครับ
อืม
มันเคลื่อนมาออกวีคอันใหม่เนาะ
เนี่ย นั่นล่ะ
อืม
อาจสิเป็นแบบจั่งซี้ก็เป็นไปได้เนาะคุณยายเนาะ
อืมแม่น
ปกติเลขจั่งใด
บ้านนี้มันสิบ่เคลื่อนดอกเพราะว่า มันวันที่หนึ่งมันก็
มันตรงเนาะค่ะเนาะ
มันตรงอืมมันบ่
มันตรงมันตรงครับ
อืม
บ่เคลื่อน อืม
งวด
มันตรงอยู่
อืม
ว่างหั้นก็ออกวันที่สิบเจ็ดมาสองงวดแล้วเดะเนาะ
สอง
นั่นล่ะบ่ให้มันเคลื่อนจั่งใดเนาะคุณยายเนาะ
บ่เคลื่อนจั่งใดล่ะ
ครับ
อืม มันฝันถูกปานใดก็บ่ถูกแล้ววะยายของ
อืม ครับๆๆ
อืม
อืม
มันบ่ถูกมัน มันเคลื่อน มันเป็นไปวันที่สิบเจ็ดมันบ่
หลุยหนีเลยเนาะ
วิ่งหนีอืม
อืม
เราอะ
อาจสิอันเจ้าที่เจ้าทางหรือ
อืม อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวันที่สิบหกก็ได้
นั่นแหละ เออ
<laughs> ไปวันที่สิบหก
เออ
ไปกองสลากวันที่สิบหกไปแล้วเลขบ่ออก
นั่นแหละ บ่ออก
ก็กลับมาซื่อๆ
กลับมาซื่อๆแหละ
ครับผมนั่นล่ะนั่นล่ะเนาะคุณยาย
อืมแม่น
สิเป็นแนวนี้เนาะครับโอ้ย
อืมเออ แม่นแม่น
แต่ว่างวดนี้บ่แน่เด้ปู่
บ่แน่แล้ว
ปู่เพิ่นมาให้โชคเนาะ
อืม อืมปู่เพิ่นมาให้
ปู่มาให้โชคแล้วก็
อืม
บ่แน่แล้ว
ออกวันที่หนึ่งครับ
อืม
อืม
ดีเด้
ปู่เพิ่นมาให้โชคตัวบักใหญ่นึงบ่คะคุณยาย
อืม อืม บ่ อือใหญ่บ่ได้บอกโดนแล้วนะนี่บ่ได้อันนี้โดน
มามาอุ้ย
อืมบ่ได้บอกเพิ่นโดนหรอกค่ะ
บ่ได้บอก
เพิ่นเพิ่นบ่ได้มาบอกโดนแล้ว
อืม
อืม โดนแล้ว
นี่ๆศาลเนาะครับเนาะ
อืมอืม
นี่ศาลเด้อครับท่านผู้ชมเด้อพี่
บอก
ปู่เพิ่นก็อยู่หั้นค่ะท่านผู้ชม
เป็นศาล
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่พญานาคสององค์เนาะคุณยายเนาะ
สอง
ครับสีขาว
อืม
สีขาวสีอยู่ทั้งพี่ครับท่านผู้ชมสีขาวกับสีเขียว
เออ โอ้ยเพิ่นอันนี้คือหยัง
ครับ
อีนุ่นมัน มันจุด มันขอเลขอีหยังให้น้องมันก็ถูกซุมื้อตั่ว
บ่โอ้
เพิ่นให้มัน
อืม
ฮานอยนี่เข้าตลอดเนาะ
ตลอดคันมันคันมันขอ
ครับครับครับแต่แต่ของอันคุณยายนี่เน้นเน้นเลขไทยเนาะครับเนาะ
อืม ได้ เลขใช่
รัฐบาลไทยสลากกินแบ่งของเฮาเนาะครับ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ครับก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อครับเนาะที่ให้
โอ้เข้าละงวดนี้
แนวทางดีๆ ความฝันดีๆเข้าแน่นอน
อ๋อเข้าแล้วบ่คะคุณยาย
อืม เอา
เพราะว่าออกก็ออกวันที่หนึ่ง
อืม
วันที่หนึ่งนั่นล่ะ
มีนาเนาะครับเนาะ หกห้าครับหนึ่งมีนาหกห้า
ค่ะ อืม หมุนเอาเด้อ
ครับ
อืม
ตัวเลขตัวไหนก่อนฮึย้ำอีกตัวหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับคุณยาย
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่ง
อืม
เลขสองตัวกะ
มันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เลขสองตัวสี่เจ็ดบ่ฮึ
ห้าหกหนึ่งมันก็ตัวเดียว
ห้าหกหนึ่ง
อืม
มันก็ตัวเดียวกัน กับ
อืม
หกห้าหนึ่งตัว
ครับ
อืม
เดียวกัน
ครับครับ
ค่ะ
สี่เจ็ดจังบ่ตัวเดียวกัน
ครับโอ
ค่ะแล้วก็สี่
อืม
้
เจ็ด
อืมนั่นล่ะ
ครับนี่เด้อ
โต๊ะ หกห้าหนึ่งนี่ ผู้บ่าวผีผู้บ่าวมาบอก
อืมเพิ่นบอกแต่ก่อน อืม
อืม แต่ว่าหาหกหนึ่งนั่นปู
อืมโอ้
ปูเพิ่นมาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
เพิ่นมาให้โชค
ลองเบิ่ง
ครับลองเบิ่งเนาะครับคุณยายเนาะ
อืม แม่น
ก็ขอขอบคุณคุณยายได้หลายๆครับผม
ห่าเพิ่นให้โชค อืม
ขอบคุณค่ะ
หาเพิ่นให้
คุณยายขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
หาเพิ่นให้โชคเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ท่านผู้ชม เลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ค่ะ ซึ่งคุณยายสองเจ็ดศูนย์ว่าผีผู้บ่าว ผีผู้บ่าวมาเกาะหัวมาบอก หกห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง มือไม่มากคุณยายสองเจ็ดศูนย์ฝันว่าปู่พญานาค โตเขียว โตใหญ่ส่ำคน ใหญ่ส่ำคน มาบอกเลข ตาในซ้ำกำปั้นว่าซั่นบ่ต้องย้านบ่ต้องย้านมาให้โชคคุณยายว่า บอกเลขห้าหกหนึ่งซึ่งตรงกับเลขผีผู้บ่าวมาบอก แต่สลับตัวเลขกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ท่านี้ผีผู้บ่าวก็ว่าอย่าลืมซื้อเด้อสี่เจ็ดนำแน่สี่เจ็ดนำแน่คุณยายว่า ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะโชคโชคมันหมาน เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ